สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมพบกันอีกนะครับในวันนี้นะครับ จะพูดเรื่องอะไรดีนะครับ คือ ต้องพูดเรื่องนี้นะครับก็คือ เราจะอยู่อย่างไร เราจะทำอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่มี เรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย เกี่ยวข้องกับการจะย้ายฝั่ง การจัดแสดงจุดยืนของตัวเองที่ผิด ฝั่งไป หรือกำลังจะแสดงออกว่า เราไม่ชอบลุงป้าแล้วนะ แล้วก็มาด่ามานั่นมานี่ แล้วท่านเป็น FC ที่เคยชื่นชอบท่านเหล่านี้ จะวางใจอย่างไร แน่นอนครับความชอบก็คือความชอบ ความเห็นใจก็คือความเห็นใจ เรามาอยู่ตรงนี้ นานหลายปีจน บางครั้งมันเหนียวแน่นในความสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์ต่อบุคคลมากมายหลายคนจนเราสับสนก็ได้ว่าจะทำอย่างไร ย้ำความคิดไปจุดเริ่มต้นของท่าน อย่าลืมกำพืชตัวเองคือจุดเริ่มต้น ท่านมาตรงนี้อย่างไร แน่นอนครับ อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผมนะครับ วันหนึ่งชื่นชอบลุงป้าปัจจุบันด่าลุงป้ามีแล้วเยอะแยะ วันหนึ่งด่าลุงป้าหลายคนก็มาชื่นชอบลุงป้า แต่อย่ากลับไปด่าลุงป้าอีกเลย เพราะคุณจะยืนอยู่ในสังคมนี้ยาก เพราะคุณไม่มีความจริงใจ ระหว่างทางในการต่อสู้ กับศัตรูของลุงป้าเนี่ยมันมีมากมายเหน็ดเหนื่อย เหตุการณ์ต่างๆมันควรจะทำให้ท่าน มีความหนักแน่น ว่าคุณมาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรสงสารลุงป้า ลุงป้าไม่รับความเป็นธรรม ลุงป้าถูกกระทำ มีอะไรอีกที่ทำให้เรานึกถึง สิ่งที่เรามาอยู่ยืนอยู่ตรงนี้เราไม่ถูกบังคับ ดังนั้นปัจจุบันนี้คนที่มาแล้วกำลังจะเดินออกไปอีกไม่รู้ว่ากี่คนกี่คนเนี่ย เราจะมีหลักยึดหลักพูดยังไง ยูทูบเบอร์ เราไม่รู้ว่าเขามาจุดนี้เพราะอะไร เราดูเขานานๆยูทูบเบอร์เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่เวลาเราชอบยูทูบเบอร์ชอบคนนั้นคนนี้ ถ้าวันหนึ่งยูทูบเบอร์นั้นเขาเปลี่ยนแปลงไปคุณจะทำยังไง คุณตัดใจจากยูทูบเบอร์คนนั้นได้ไหมที่มีแนวโน้ม ไม่ต้องมีใครชี้บอกคุณต้องรู้ตัวเองว่าใครกำลังมีพฤติกรรมออกไปอย่างไร คุณจะบอกว่ามาอยู่กับลุงป้าแต่ถ้าลุงป้าประพฤติไม่ดีฉันก็จะด่าลุงป้า ลุงป้าเป็น FC คุณลุงป้าเป็นยูทูบเบอร์ของคุณหรือคุณมาเป็นยูทูบเบอร์ลุงป้าหรือคุณมาเป็น FC ลุงป้า คิดให้แน่คุณไม่ได้มีความเดือดเนื้อร้อนใจ แต่ลุงป้าเขาเจอคดีมากมาย นี่คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ตอนคุณมาอย่างไรมาเริ่มศูนย์จากลุงป้าหรือคุณมาจากที่อื่น แบบที่เดิมอยู่ไม่ได้แล้วต้องมาแสวงบุญที่ลุงป้า จึงยืนหยัดอยู่ได้เอายังไงดีอ่ะนั่นคือการไปการมาของยูทูบเบอร์ แต่ FC ต้องมั่นใจว่าคุณต้อง สนับสนุนเฉพาะคนที่รักลุงป้าโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไข เราไม่ได้หมายว่าเราเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีจนลุงป้าทำอะไรผิดฉันจะด่าฉันจะว่า มันเป็นสิทธิ์ของฉันไม่ได้หรอกครับมันเป็นเรื่องเฉพาะที่อยากเห็นลุงป้า เขาได้รับความเป็นธรรม ลุงป้าไม่ใช่ใครที่ไหนคือชาวบ้านคนหนึ่ง หลายคนอาจจะมี วุฒิความรู้หรือตำแหน่งทางการงานดีกว่าลุงป้าด้วยซ้ำ แต่การมาอยู่จุดนี้เพื่อเอาใจช่วยลุงป้า ให้ละลายพฤติกรรมละลายตำแหน่งละลาย การศึกษาออกไปซะ ให้เหลือแต่คุณธรรมในการมอง ไม่มีใครใหญ่ใครไม่ใหญ่ไม่มีใครเล็กใคร ไม่เล็กนั่นแหละครับอยู่ตรงนี้เหลือแต่คุณธรรม นะครับดังนั้น คนที่มาด่ามา ก้าวร้าวกำแหง ตอนนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ย ไม่อยากรู้ด้วยว่าเพราะอะไร เพราะทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแต่ว่าเหตุผลของคุณไม่ควรจะมาทำให้เกิดความเสียใจหรือมาทำลายลุงป้า ถ้าคุณไม่ชอบก็ออกไปถ้าคุณไม่ไปเห็นอะไรแล้ว คิดว่าคุณใช้ความคิดตัวเองดีแล้วว่าไม่ดีไม่ชอบ คุณไม่ควรจะมาด่ามาว่าลุงป้าคุณก็ออกไปเฉยๆแต่พวกเรา จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้พวกเราจะมีเหตุ มีหลักการของพวกเรา ลุงป้า คือผู้บริสุทธิ์ในมุมมองของเรา มีเหตุผลมากมายรองรับ แต่กระบวนการต่อสู้ก็มีต่อไป อะไรที่เป็นคำพิพากษาก็น้อมรับ แต่เราต้องเดินหน้านะครับเพราะว่า ทางลุงป้าและก็ทนายลุงป้าก็ต้องเดินหน้าเพื่อยื่นอุทธรณ์ นั่นคือสิ่งที่เป็นไปตามกระบวนการ ดังนั้นใครที่จะเกลียดชังลุงป้า ใครจะด่าว่าลุงป้า แสดงว่าคุณผิดหลักในการคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วแสดงว่าคุณไม่มีความจริงใจ คุณมาคุณไม่จริงใจตรงนี้คุณไปที่อื่นคุณจะจริงใจหรือไม่ผมไม่รู้ผมไม่สนใจ แต่ผมรู้สึกว่ามาอยู่ตรงนี้คุณต้องเข้าใจว่าลุงป้า เขาเสียอกเสียใจ เขาเสียหายหลายเรื่องแล้ว เรามาเป็นกำลังใจลุงป้าการต่อสู้เหลืออีก2 ศาล ลุงป้าต้องเดินหน้าต่อไป ลุงป้าต้องมีคนให้กำลังใจแล้วก็ยืนหยัดต่อไป ดังนั้นถ้าคุณเกลียดลุงป้าคุณจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณไม่ชอบใครก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าคุณเกลียดลุงป้าคุณก็เดินออกไป จำเป็นด้วยเหรอที่เดินออกไปแล้วด่า แล้วผลเสียหายมันเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับคุณด้วย อยู่ด้วยความโกรธไม่มีประโยชน์ใดๆ อยู่ด้วยความเมตตาจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา นี่คือสิ่งที่พวกเรามายืนหยัดตรงนี้จะเป็นใครอะไรก็แล้วแต่ครับ อุดมการณ์เราไม่ได้เสแสร้งเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เรา ตัวบุคคลที่เกิดขึ้นบางครั้งก็มีมุมมองแตกต่างกันบ้าง แต่เราต้องยึด ผลที่เรามาอยู่ตรงนี้ให้ได้ก่อน เพื่อจะมีหลักก็คือลุงป้าเราต้องต่อสู้ร่วมเคียงข้างลุงป้า ช่วยอะไรได้ก็ช่วยช่วยกำลังกายช่วยกำลังใจ หรือช่วยกำลังเงินในการซื้อสินค้า และจะยืนอยู่อย่างนี้ต่อไป ไม่เห็นอะไรต้องคิดเยอะไม่เห็นอะไรต้องคิดลึก ไม่เห็นต้องเอาความเกลียดชังมาอยู่ในนี้ด้วย ถ้ามีปัญหากับใครส่วนตัวก็เคลียร์กันจบ อย่าเกี่ยวข้องกับลุงป้าบริษัทของเขา แค่นั้นเอง นะครับผมโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ